พี่ไปรษณีย์เอาของมาส่ง
วันนี้ มี พี่สิริพร ส่งมาให้น้องลาเต้
<laughs> จ่าหน้าซองถึงลาเต้
จากหน้าซองถึงลาเต้นี่ของลาเต้
ไปรษณีย์ค้ำใหญ่เลยแต่เขารู้ว่าลาเต้อยู่บ้านนี้
ใช่ไหม นี่ของลาเต้ใช่ไหมโอ
นี่ ป้าจุ๋มส่ง้มาให้นะคะ
นี่ของลาเต้
จากกรุงเทพส่งมาเมื่อวานตอนเย็นถึงวันนี้
ดู เขารู้ว่าของเขา
โอ้โหได้ของขวัญวันเกิดแล้วของเต้
เขารู้ว่าของเขา นะ เขารู้ว่าของเขาของเต้ใช่ไหมอ่ะคาบเข้าบ้านนะคาบเข้าบ้านเดี๋ยวไปบ้าน
ครับดีๆครับดีๆเร็วเดี๋ยวแกะให้เร็วเร็วเร็ว
คาบดีๆคาบเข้าบ้านเอาเข้าบ้านเร็วเร็ว เร็วเอาเข้าบ้านเร็ว
เร็ว
เร็วเร็วเอาเข้าบ้านเร็ว
โอ้โอ้โอ้
เร็วดีๆ
โอ้โอ้หล่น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 
คาบดีๆเดี๋ยวก่อนคาบดีๆขาดหมดเดี๋ยวอย่าเพิ่งจับอย่างนั้นอย่าเพิ่งจับเนี่ยอย่างนี้ดิเอาอย่างนี้คาบอย่างนี้เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าบ้านโอ้โหเอาเข้าบ้านเอาไว้ตรงไหนไว้ตรงไหน เดี๋ยว
มาแกะตรงนี้มา
โอ้ยแกะใหญ่แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต้มานี่ก่อน
แกะเองแล้ว แกะเองแล้วแกะเองแล้วดู
แกะเองไม่ได้นะเดี๋ยวพังมานี่มานี่เดี๋ยวแกะให้
โอ้แกะเองแล้วใจร้อนแกะเองแล้วเขาได้กินนี่เขาได้กินเนื้อ
นั่งคอยดีๆ อ๋อ เขาได้กินของ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลงคอยคอยคอย
อ่ะ
ดมได้แต่คอย คอย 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 ดูดิ ได้กินนี่ได้แกะใหญ่เลยเดี๋ยวลูก โอ้ โหกระดูกแท้ๆนี่สั่งมาจากไหนเนี่ยของนอกน่องลูกแกะเอ้ยน่องหมูแท้จากสเปน โอ้ย เต้ นี่เต้ได้เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย พ่อตื่นเต้นแทนเต้เลยเนี่ย พ่อตื่นเต้นแทนเต้ไม่ใช่เต้ตื่นเต้นหรอกนะพ่อตื่นเต้น โอ้ อันนี้ยิ่งแล้วเลย อันนี้ใหญ่มาก ขาวเลย นี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ พระเจ้า จอดมันยอดมาก เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยว
โอ้โหอันมาเล่งเลยพี่เต้
อันนี้หมดแล้วลูก หมดแล้วนี่ของเต้หมดแล้ว หนูจะเลือกอันไหนก่อน โอ้โหเรียกปาก
พี่จุ๋มบอกว่าต้องเก็บใส่ตู้เย็น
เดี๋ยวใส่ตู้เย็นให้เต้ก่อนเนาะ เนาะ เดี๋ยวให้เต้เนาะขอบคุณก่อนเร็ว
นี่
ขอบคุณก่อน
พี่จุ๋มส่งมาให
ขอบคุ้ณอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
ขอบคุณดูดิ
อีกข้างหนึ่ง
นี่
เนื้อน่องหมู
มันเยอะจังเลย
เร็ว ข้างหนึ่งขอบคุณครับ
ทำไมจังเยอะอ่ะ
ขอบคุณ
บอกครับขอบคุณครับอีกข้างหนึ่งลูกอีกข้างหนึ่งขอบคุณครับ
โอ้เต้
ขอบคุณมาก
ถูกใจมากมากเลยเต้เนี่ย
โอ้
ตื่นเต้นมากมาก
ชอบแหละดูดิดูดมใหญ่เลยอย่าเพิ่งลูก
โอ้โห
เดี๋ยวให้เย็นๆเนาะ
งั้นวันนี้ไม่ต้องกินเค้กแล้วเนาะกินของป้าจุ๋มที่ส่งมานี่แหละเนาะ
ดม โอ้โห
<laughs> โอ้ยดูบอกดูบอก
สุดยอดเลยเต้เนี่ย
โอ้โห
จากสเปนเลยนะ
โอเค
เหรอ
นี่ของจากสเปน
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
เออ ชีวิต